I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ขอต้อนรับสู่แอป สอบใบขับขี่ปี 2563 นะครับเอ้ยแอปนี้ผมลองเล่นแล้วเอ้ยดีมากเลยนะครับใครที่จะสอบใบขับขี่นะครับควรที่จะมีติดเครื่องไว้นะครับหรือว่า ใครที่สอบแล้วก็ควรมีนะครับเพราะว่าอยากจะดูว่ากฎหมายอัปเดตยังไงการจราจรป้ายนู่นนี่นั่นบางทีเราก็ลืมใช่ไหมก็อยากจะดูว่า สัญญาณแบบนี้คืออะไรเขาก็มีบอกนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับตัวนี้เพิ่งจะอัปเดตเมื่อ3สัปดาห์ที่แล้วเองนะครับนั่นก็คือหมายความว่าเขาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองเปิดเล่นให้ดูครับเปิดมาง่ายๆครับหน้านี้ครับ ด้านบนนะครับก็จะมีตัววิ่งนะครับเขาบอกว่าเรื่องจองคิวทำใบขับขี่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับสอบใบขับขี่แล้วก็มีฟันเฟืองเห็นไหมครับฟันเฟืองกดเข้าไป ก็จะมีการ setting ตั้งค่านะครับอันนี้เราไม่ยุ่งครับเราเอาเป็นค่าเดิมๆนะครับ มันจะมีคำว่าเด็กหัดขับครับเด็กหัดขับ เขาบอกว่าให้ลองศึกษาข้อมูลดูนะสู้ๆเดี๋ยวผมลองศึกษามันก็จะแบ่งเป็นรถยนต์นะครับฝั่งซ้ายรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวลอง รถยนต์ก่อนนะครับกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีการเรียนรู้เป็น step นะครับรถยนต์มี8 step นะครับ เดี๋ยวลอง step แรกครับ ฝึกพื้นฐานการขับขี่ นี่ครับก็จะมีข้อมูลนะครับคอยแนะนำนะครับ ฝึกพื้นฐานการขับขี่นะครับ ขับรถประเภทออโต้หรือ manual นะครับต้องดูว่าบาบาบาก็จะมีข้อแนะนำนะครับ นี่ ไม่ควรไปฝึกโดยลำพังไม่ควรออกถนนใหญ่ โดยที่ยังไม่มีใบขับขี่นะครับเขาก็จะสอนเป็น step step นะครับ คืออ่านในแอปเนี่ย ค่อนข้างครบนะครับมันก็บอกทั้งหมดอ่ะผมว่าน่าจะครอบคลุมนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกบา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 เทคนิคการสอบภาคปฏิบัติ เทคนิคก็จะมีบอกครับนี่มี7หน้านะครับนี่ก็เน็กเน็กไปเน็กเน็ก back back ไปนะครับ ดีจังเลยครับนี่ ถ้าเทียบฟุตบาท ปรับกระจกซ้ายลงต่ำครับจนเห็นพื้นล้อนะครับพื้นกับล้อง่ายขึ้นเยอะครับ มีพวกคำแนะนำนะครับ อ๋อเอามาจากพันทิปนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนแบบมาคอมเมนต์บอกนะครับผมใช้วิธีดูกระจกข้างครับ ว่าล้อหลังชิดหรือยังนะครับแล้วก็ โชคดีที่ฟุตบาทมีพุ่มไม้เลยใช้พุ่มไม้กะระยะเอา ก็จะมีแบบ tutorial ครับอันนี้คือวิธีของหลายๆคนมาคอมเมนต์ช่วยกันบอกนะครับ ต่อมาอะไรอีกจองคิวออนไลน์กทม.
อ๋อ ก็จะลิงก์ไปที่ ขนส่งนะครับ แล้วก็จะมีให้กรอกข้อมูลนะครับ เรื่องการจองคิว โอเคครับ โอ้ เจ๋งว่ะ เจ๋งมากๆ โอ้โห ไม่ต้องไปหาหนังสืออ่านก็ได้ครับ แล้วถ้าเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์ล่ะ กดเข้าไป มี 8 step เหมือนกันเลยครับ 8 step คล้ายๆกัน เดี๋ยวลอง ทบทวนข้อสอบ ลองกด step 5 โอ้ ก็จะมีบอกว่า กฎหมายว่าด้วยรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับ ลองกดเข้าไป นี่ก็จะมีหมวดกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับ ในขณะขับรถผู้ขับขี่ต้องมีเอกสารใดใช้คู่กับใบอนุญาตขับรถ สำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียน อ๋อ มีคำตอบให้ด้วยครับ อ๋อ เจ๋งอ่ะ เจ๋ง ใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวมีอายุกี่ปี ตอบ 2 ปี มีคำตอบครับ เจ๋งมาก ชอบจังเลยอ่ะ ทำมาแบบนี้ดีมากนะครับ หมวดการบำรุงรักษารถ มันก็จะลิงก์ไปแอปนะครับ นี่อาจจะเป็นโฆษณาครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ขึ้นนิดๆหน่อยๆได้ครับ แบตเตอรี่ควรมีฉนวนหุ้มที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วใด ขั้วบวก ก็จะมีข้อมูลแน่นๆนะครับ ใครที่ อยากรู้ก็เข้ามาโหลดแล้วลองศึกษาดูนะครับ ไปที่หมวดแนวข้อสอบพร้อมเฉลยครับ กดเข้าไป อ๋อ นี่ครับ มีบอกหมดเลย ว่าด้วยรถยนต์ จักรยานครับ ว่าด้วยกฎหมายรถยนต์และจักรยานชุดที่1 อ๋อ มีเฉลยด้วยครับ ในขณะขับรถผู้ขับขี่ต้องมีเอกสารใดใช้คู่กับใบอนุญาตขับรถ ตอบคอควาย สำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียน อ๋อ เห็นไหมครับ ข้อสอบพร้อมนะครับ สามารถเลือกเข้าไปกดแล้วก็อ่านได้ครับ มีเฉลยบอกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนสอบแล้วมันข้อสอบมันจะเหมือนกันไหมนะครับ เพราะว่าไม่ได้สอบนานแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ทิ้งกันเกินไปครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูที่มีอะไรอีกนะครับ คลิปสอบปฏิบัติครับ มีรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์ครับ ลองดูรถยนต์ ก็จะมีคลิปสอนเลยครับ การขับรถ นี่มีเป็น YouTube สอนครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ใครไม่อยากอ่านนะครับ ก็ดูเป็นคลิปเอาก็ได้ครับ จักรยานยนต์ก็มีครับ เจ๋งครับ ชอบมากเลยแอปนี้ แล้วก็ตะลุยข้อสอบครับ ก็จะมีตะลุยข้อสอบครับ ลองคลิกดู หมวดบำรุงรักษาแล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้เหมือนให้เราติ๊กเองเหรอ โอ้ มีให้เราทำด้วยครับ ตรวจดิ ปึ๊บ 1 <laughs> มีเฉลยครับ อ๋อ เฉลยด้วยครับ เจ๋งครับ เอาเมื่อกี้ผมกดมั่วถูกเฉย <laughs> ยังไม่ได้อ่านเลยครับ เจ๋ง เล่นใหม่ครับ ปุ๊บ เล่นใหม่ปุ๊บ เจ๋งเจ๋งครับ ดีดี ดีมากครับ อันนี้เชียร์เลยครับ โหลดไปเถอะ ติดแอปนะครับ ติดเครื่องไว้นะครับ รอบรู้ครับ เรื่องการขับขี่นะครับ การขับรถเกียร์ธรรมดา ก็มีโฆษณาขึ้นบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เข้าไป การขับรถเกียร์ธรรมดาตำแหน่งของเกียร์1อยู่ด้านซ้ายบนประมาณนี้ครับ เน็กไปมี5หน้าครับ มีข้อมูลให้นะครับ ให้เราอ่าน แล้วก็มีข้อสอบให้เราทำนะครับ มีวิดีโอให้เราดู โอ้ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ อ่ะ หมดแล้วครับ มีข่าวสารด้วยครับ แดงๆนี้ข่าวสาร ข่าวสารก็จะเป็นเรื่องของอัปเดตครับ มีทั้งข่าวที่เป็นเว็บครับ เป็น World Wide Web อันนี้แฮงครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีทั้งคลิปด้วยนะครับ ให้ลองกดเข้าไปดูนะครับ ขนส่งทางบก แนะบริการดิจิตอลประมาณนี้ครับ ลองเข้าไปเล่นดูครับ โหลดเลยครับ ง่ายมาก สอบใบขับขี่ 2563 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Android มีไหมนะ แต่คุ้นๆเหมือนเคยเห็นนะครับ อันนี้ใช้เป็น iOS ครับ มีแน่นอนนะครับ โอเค ฝากไว้ครับ แอปดีๆ ลองไปโหลดมาใช้กันดูนะครับ การสอบใบขับขี่นะครับ อ่ะ จบแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย